สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ สวัสดีนะครับสมาชิกที่ปรึกษาพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับวันนี้ก็เรานะครับ จะมาพิจารณาหุ้นนะครับสยาม อีสต์ โซลูชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ กำหนดกลยุทธ์การซื้อขาย นาตามไอเดียที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันมานะครับเราจะพิจารณานะครับโดยปัจจัยพื้นฐานและนะครับมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ เราจะไปดูในส่วนของข้อมูลบริษัทกันนะครับบริษัทนี้ก็ จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับที่จะถึงนี้ นะครับยี่สิบห้า เมษายนนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้รับนะครับหนังสือแจ้งนะครับ การนะครับได้สิทธิ์เข้าร่วมประชุมอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะศึกษารายงานประจำปีไปก่อนนะครับ <coughs> เตรียมนะครับคำถามนะครับที่จะไปสอบถามนะครับคณะ ผู้บริหาร ซี อี โอ อย่างนี้นะครับไปดูสถานที่การจัดประชุมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งคำถามที่สำคัญก็อาจจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์การเติบโตนะครับว่าผู้บริหารเนี่ยมีกลยุทธ์การเติบโตอย่างไรบ้างนะครับมีไอเดียในการที่จะพัฒนาธุรกิจนะครับ ใหม่ๆหรือไม่อย่างไรอะไรยังไงนะครับเรื่องของ การประชุมผู้ถือหุ้นนั้นเพื่อนๆนะครับควรจะเตรียมตัวนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลบริษัทกันก่อนนะครับหุ้นตัวนี้ก็คือนะครับ ตัวย่อนะครับ เอส อี นะครับ สยาม อีสต์ โซลูชั่น จำกัดมหาชนนะครับ เขานะครับเข้ามาในตลาดนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับสิบสี่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับวัสดุอุตสาหกรรมและก็เครื่องจักรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดของแฟกต์ชีตกันเพิ่มเติมนะครับแบบย่อๆนะครับพาก็ห้าสิบบาทนโยบายการจ่ายปันผลก็ไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธินะครับอันนี้ในส่วนของ ทุนจดทะเบียนนะครับทุนจดทะเบียนเพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับทุนจดทะเบียน นะครับสามร้อยสามสิบเก้าล้านนะครับพอพาห้าสิบบาทปุ๊บจำนวนหุ้นมันก็คูณสองเข้าไปนะครับถ้าพาหนึ่งบาทก็จำนวนหุ้นก็จะเป็นสามร้อยสามสิบเก้าล้านนะครับพอพาห้าสิบสตางค์ก็จะเป็นหกร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน นะครับ อันนี้ก็คือจำนวนหุ้นนะครับ ในส่วนของทุนจดทะเบียนชำระเต็มมูลค่าแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ประเด็นที่เราจะมาพิจารณาในวันนี้ก็ในเรื่องของ ดูว่าบริษัทนะครับ มันอยู่ในขอบเขตของการลงทุนพอร์ตไหนนะครับ พอร์ตพนันนะครับ พอร์ต วี ไอ เชิงรุก หรือพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยซื้อถือลงทุนระยะยาวได้แบบสบายใจหรือไม่อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เรามาดูในส่วนของ Fact Sheet นะครับ เพื่อนๆดูลักษณะธุรกิจง่ายๆเลยนะครับ จัดหาและจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมประเภท นะครับ ปั๊มสูบส่งน้ำและของเหลวเนี่ยง่ายๆแค่นี้แหละนะครับ ก็เน้น คว้ากำไรส่วนต่างนะครับ ส่วนต่างระหว่างยังไงก็จัดหานะครับ จัดหาจัดซื้อมาแล้วนะครับ อืมอย่างเช่นซื้อมาร้อยบาทเอาไปขายหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับ ก็คว้าส่วนต่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเป็นตัวกลางนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของบริษัทนะครับ ง่ายๆเลยก็คือนะครับ จัดหานะครับปั๊มสูบส่งน้ำและของเหลวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่มันเกี่ยวเนื่องทั้งทั้งหลายแหล่นั่นนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ฉะนั้นทุนจดทะเบียนก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ สามร้อย กว่าล้านนะครับ ตอนนี้เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับ อันนี้ยังไม่ถึง สิบ ปีเลยนะครับ อ่า ยังไม่ถึง สิบ ปี หมายความว่าถ้าเป็นหุ้น ไอ พี โอ อย่างที่ผมแนะนำเพื่อนๆนั่นแหละ ไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับ ท่านที่ไม่เชี่ยวชาญหรือไม่ชำนาญธุรกิจด้านนั้นๆนะครับ อันนี้เพื่อนๆลองดูก็ได้นะครับ ว่าผลงานและฝีมือเป็นยังไง ไอ พี โอ เข้ามา สองบาทสี่สิบห้า ตอนนี้เหลือ สี่สิบ บาท เอ่อ สี่สิบ สตางค์อย่างเงี้ย หายไปเท่าไหร่นะครับ drawdown การลดลงของเงินลงทุนขนาดไหน เห็นไหมครับ แล้วถามว่าตอนนี้เราทำไมต้องมาพิจารณา เราก็มาดูว่า อ๋อ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันพอที่จะซื้อถือลงทุนได้หรือไม่ เราก็จะมาพิจารณานะครับ ตัวชี้วัดนะ ตัวเลขชี้วัดกันหลายๆตัวนะครับ ในส่วนของ เอ็ม โอ เอส นะครับ ราคามีส่วนลดนะครับ ก็ถ้าเราดูจากนะครับตัวเลขมูลค่ากิจการแล้วก็ price to book value ก็ หุ้นตัวนี้มีส่วนลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าลดเพราะเป็นหุ้นเน่าผลไม้เน่า หรือว่าของดีราคาถูกนะครับลดแลกแจกแถมอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูไส้ใน เราก็ต้องไปดูตัวเลขชี้วัดนะครับ ตัวเลขที่บ่งบอกเราได้ดี นะครับตัวเลขหนึ่งก็คือเรื่องของงบดุลนะครับ งบดุลเราก็จะไปดูในเรื่องของนะครับสินทรัพย์ สินทรัพย์ที่มีตัวตน สินทรัพย์ไม่มีตัวตนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับสภาพคล่องหนี้สินนะครับเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับผมดูว่าสุขภาพของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงเราก็ดูว่าถ้า ซี อาร์ นะครับสภาพคล่องเนี่ยสักสองเท่าขึ้นไปนะครับในส่วนของ current ratio นะครับอันนี้ก็ สองถึงสาม เท่าขึ้นไปในแต่ละปีก็โอเคอยู่นะครับในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นต่ำนะครับต่ำกว่าหนึ่งเยอะเลยนะครับอันนี้ก็สบายหายห่วงนะครับ ในส่วนของ วงจรเงินสดนะครับวงจรเงินสดเก็บหนี้ได้เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันนะครับเอาไปชำระเจ้าหนี้การค้าก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับจัดซื้อจัดหานะครับมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับเอามาขายได้ กี่วันนะครับก็เอาไปส่งสมมติว่าเราเอาปั๊ม จาก บริษัทนี้จากโรงงานเนี้ยนะครับมาขายนะครับอย่างเงี้ยนะครับพอขายได้ปุ๊บก็เอาเงินนะครับที่เป็น ต้นทุนที่ทางโรงงานนั้นนะครับทางบริษัทนั้นเขาคิดกับเราก็คว้ากำไรส่วนต่างไปง่ายๆแค่นี้เองนะครับเป็นธุรกิจที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยเป็นธุรกิจที่แบบ ใครๆก็ทำได้นะครับอันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับเป็นธุรกิจที่เราก็เห็นกันอยู่นะครับกิจกรรมการดำเนินงานทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมติดลบไหมในส่วนของ อันนี้ก็ operating นะครับ operating profit margin นะครับกำไรจากการดำเนินงานนะครับอันนี้ในส่วนของเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนนะครับเป็นลบสูงๆเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปตรวจสอบนะครับอันนี้อันตรายนะครับถ้าเป็นลบสูงๆแบบนี้เพื่อนๆลองดูเนี่ยปกติจะเป็นอย่างนี้ ไม่ถึงสิบล้านนะครับในส่วนของงบลงทุนนะครับไม่ได้ใช้อะไรแต่ถ้าสูงๆแบบนี้มันอันตรายไงถ้าลักษณะของบริษัทแบบนี้นะครับมันมีการเอาเงินออกจากบริษัทสองร้อยห้าสิบล้านถ้าใช้ปีละห้าล้านเนี่ยเพื่อนๆว่าจะต้องใช้ได้กี่ปีถ้าใช้ปีละสิบล้านเนี่ยยังใช้ได้อีกยี่สิบห้าปีนะครับ ยี่สิบห้าปีเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้สามปีเนี่ยยังไม่ถึงสิบล้านสักปีเลยนะครับแต่ถ้าจากตรงเนี้ยลงทุนอะไรนะครับถึงใช้งบถึงสองร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน ถ้าเราเฉลี่ยนะครับใช้ไปข้างหน้าเนี่ยปีละสิบล้านเนี่ยนะครับในงบการลงทุนใช้ได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีเลยทีเดียวนะครับอันเนี้ย น่าเป็นห่วงนะครับอันนี้น่ากังวลโดยเฉพาะรายการที่เกี่ยวโยงกันนะครับเพื่อนๆจะต้องไปดูว่าเขาเอาไปทำอะไรในบริษัทลูกหรือไม่หรือว่ารายการที่เกี่ยวโยงกันหรือไม่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆจะต้องระวังเรื่องของผู้บริหารนะครับให้เหตุผลว่ายังไงนะครับมีการไซฟอนเงินออกจากบริษัทหรือไม่นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของการเพิ่มทุนเข้ามาด้วยนะครับในส่วนนี้แล้วก็ใช้เงินให้เป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นหรือเปล่านะครับเพิ่มทุนมาในปีหกสี่เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเพิ่มทุน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่ายอดขายเนี่ยนะครับในปีต่อมาจะต้องเติบโตถึงสี่เท่านะครับตามหลักของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ แต่ถามว่าตัวเนี้ยนะครับ ปีหกห้านะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับรายได้จากการดำเนินธุรกิจนะครับปีหกสี่เนี่ยสี่ร้อย แปดสิบแปดล้านถามว่าปีหกห้าเนี่ย ถ้าเราเอาคูณสี่เข้าไปนะครับถ้าเราเอาคูณสี่เข้าไปก็เกือบ สองพัน ล้านนะครับ เกือบ สองพัน ล้านหมายความว่าปีหกห้าเนี่ยจะต้องหาได้ประมาณ สองพัน ล้านนะครับตามหลักเกณฑ์ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์แต่หาได้แค่หกร้อยห้าล้านแสดงว่าเพิ่มทุนเข้าไปเนี่ยเอาไปถลุง นะครับอันนี้ก็คือเจตนานะครับอของผู้บริหารเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับเราไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับคราวนี้ในส่วนของ กิจกรรมการจัดหาเงินนะครับถ้าเป็นบวกเนี่ยกู้หนี้ยืมสินนะครับแต่ถ้าเป็นลดถ้าเป็นลบนะครับกู้หนี้ยืมสินเพิ่มทุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นลบเนี่ยคือใช้หนี้แล้วก็เรื่องของการจ่ายปันผลนะครับอันนี้ในส่วนของณเวลาปัจจุบันเนี่ยปีหกเจ็ดเนี่ยเราไม่พูดถึงปีหกสี่แล้วนะครับปีหกเจ็ดล่าสุดเนี่ยนะครับมันมีเงินสดอยู่ในมือเนี่ยนะครับเก้าสิบสี่ล้านเขาจ่ายปันผลไปประมาณสิบเจ็ดล้านนะครับสิบเจ็ดล้านบาทเนี่ยที่เขาจ่ายไปนะครับอ่าก็คือเอ่อศูนย์จุดนะครับศูนย์จุดศูนย์สอง อ่าหกสี่เก้านะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองหกสี่เก้า บาทต่อหุ้นนะครับคิดเป็นจ่ายปันผลปีนี้นะครับ หก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับณราคาสี่สิบสตางค์ปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของหุ้น เอส อี นะครับเราไปดูในส่วนของนะครับณราคานี้นะครับจ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เราไปดูก็ได้หลักฐานนะครับว่าจริงหรือไม่นะครับในส่วนของ ข้อมูลนะครับข้อมูลงบการเงินตรงนี้นะครับ เออข้อมูลเรื่องงบการเงินตรงนี้เราก็ดึงไปดูข้างล่างนะครับในส่วนของ ผู้บริหารนะครับของ เอส อี เนี่ย สร้างรายได้ ศักยภาพการทำกำไรเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นไหมครับห้าร้อย หกร้อยล้านแล้วก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับทรงๆแล้วก็ลดลดลงมานะครับปีล่าสุดอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็เรื่องของ กำไรสุทธินะครับเห็นไหมครับสามสิบสี่ล้านหก หกสิบหกล้านหกสิบเอ็ดแล้วก็สามสิบห้าอย่างนี้นะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นประมาณนี้เขาจ่ายปันผล ศูนย์จุดศูนย์สองหก ก็เกิน เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าจ่ายปันผลนะครับได้ตามที่ประกาศไว้ก็ถือว่ามีสัจจะอยู่นะครับในส่วนของ การสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นของผู้บริหารนะครับ ทั้งปีเลยสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ในระดับเกณฑ์มาตรฐานไปหาดีมากนะครับอันนี้สร้างผลตอบแทนนะครับในส่วนของความมีน้ำใจนะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับในส่วนของปีสองปีแรกเนี่ยความมีน้ำใจเนี่ยคือน้อยมากๆนะครับเริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับเมื่อราคาหุ้นลดลงเห็นไหมครับปีล่าสุดเห็นไหมครับที่บอกว่าจ่ายปันผลประมาณ หก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือหลักฐานนะครับ คราวนี้เรามาประเมินเรื่องของ อาราคาก็จะอยู่ที่ณตอนนี้นะครับสี่สิบสตางค์ต่อหุ้นก็มีส่วนลดจากมูลค่าหุ้นทางบัญชีนะเห็นไหมครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Book Value บี วี นะครับอันนี้ บี วี นะครับ บี วี Book Value เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดสตางค์อันนี้ ถ้าเพื่อนๆนะครับเก่งในเรื่องของการประเมินนะครับประเมินสินทรัพย์ที่มีตัวตนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปตรวจสอบได้นะครับก็คือ Book Value เนี่ยมันความน่าเชื่อถือก็ระดับหนึ่งนะครับเป็นเป็นมูลค่าหุ้น แบบขั้นขั้นขั้นต่ำสุดอะนะครับขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนะครับแล้วก็เรื่องของราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีนี่ก็เหมือนกันนะครับเป็นการประเมินมูลค่าหุ้นขั้นต่ำนะครับถ้าขั้นสูงหรือขั้นเจ๋งๆเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ อาจจะพิจารณานะครับ หลักสูตรหรือคอร์สเรียนที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปนะครับเราจะได้เรียนรู้นะครับวิธีการประเมินราคาหุ้นวิธีนะครับหาจังหวะนะครับ timing นะครับ ช่วงจังหวะเวลาในการซื้อหุ้นนะครับมีอยู่ห้าระยะทำการซื้ออย่างเงี้ยนะครับมีอยู่เจ็ดระยะทำการขายอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับ หรืออาจจะชื่นชอบนะครับ การวิเคราะห์เจาะลึกในเชิงรายละเอียดนะครับอาจจะต้องการที่ปรึกษาก็ ลองพิจารณาใต้คลิปก็ได้นะครับถ้าไม่สนใจเรียนนะครับสนใจเฉพาะอยากจะปรึกษาหารือก็มีขอบเขตจำกัดนะครับถ้าอันไหนที่เจาะลึกไว้สงวนไว้ให้กับคอร์สเรียนก็ไม่ได้บอกเชิงลึกนะครับแต่ว่าลึกกว่านี้ละเอียดกว่าที่ได้นำเสนอไปนี้แน่นอนนะครับ ในส่วนของ พี อี นะครับเฉลี่ยสามปีไม่เกินสิบห้าเท่าเห็นไหมครับ ปีล่าสุดไม่เกินยี่สิบเท่า เอาฟันธงนะครับฟันธงก็ เอส อี อืม เอส อี นี่ก็ ไม่เหมาะสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยหรือพอร์ต อาร์ อี นะครับ Retire นะครับพอร์ต Retire เนี่ยไม่เหมาะเลยนะครับ เราฟันธงนะครับก็จะเหลือสองพอร์ตก็คือพอร์ตพนันนะครับพอร์ตเดิมพันหรือพอร์ตกะเก็งกำไร Arbitrage นะครับ Arbitrage เนี่ยมีแบบเสี่ยงเสี่ยงมีแบบพนันกับมีแบบ มีแบบเห็นผลแล้วก็ได้รับผลดีเลยอย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ทำ Arbitrage เหมือนกันนะครับ ถ้าเล็งเห็นว่าจะมีกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแปดเดือนนะครับถึงหนึ่งปีเนี้ยคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ลงมือเหมือนกันนะครับเรื่องของการทำ arbitrage อย่างผมนำเสนอพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ สำหรับตัวเนี้ยนะครับเราสามารถที่จะลงทุนได้สองพอร์ตก็คือพอร์ตเก็งกำไรกับพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ ก็คือเราจะซื้อถือลงทุนนะครับภายในหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันนะครับตั้งแต่หนึ่งวันนะครับไม่เกินสามปีนะครับไม่เกินสามปี ฉะนั้นแล้ว เราสามารถที่จะเก็งกำไรก็ได้เราสามารถที่จะซื้อถือลงทุนแบบแนว วี ไอ เชิงรุกก็ได้นะครับโดยที่นะครับเรานะครับถ้าเรื่องของ ที พี นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ตั้งเป้าหมายกำไรนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจของเราว่าโอเค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างเงี้ยนะครับเเรามีเหตุผลที่จะรองรับมากนะครับในส่วนของการลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับก็คือนะครับณตอนนี้ราคาพาห้าสิบบาทแต่หุ้นตัวนี้ ราคาอยู่ที่สี่สิบสตางค์นะครับพาห้าสิบบาทเนี่ยเป็นราคาของผู้ก่อการหรือผู้จัดตั้งบริษัทนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับได้ราคาหุ้นเนี่ยนะครับต่ำกว่าต่ำกว่า นะครับต่ำกว่าผู้ก่อการหรือผู้จัดตั้งบริษัทนะครับที่ห้าสิบสตางค์เราได้สี่สิบสตางค์เนี่ยนะครับคราวนี้เรื่องของ อี พี นะครับเรื่องของ entry price นะครับราคาที่เราจะเข้าซื้อแนะนำว่านะครับควรจะสี่สิบสตางค์นะครับลงไปนะครับควรจะสี่สิบสตางค์ลงไปนะครับอันนี้ก็คือแนะนำเพื่อนๆไว้นะครับ อ่าคราวนี้ในส่วนของ hold position ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ hold position ก็คือตั้งแต่หนึ่งวันนะครับตั้งแต่หนึ่งวัน hold position นะครับตั้งแต่หนึ่งวันถึงสามปีนะครับในส่วนนี้นะครับเออแถมอีกนิดหนึ่งในส่วนของเป้าหมายกำไรนะครับนอกจากจะเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นราคาถ้าเป็นราคาก็อยู่ที่ประมาณนะครับหกสิบสตางค์นะครับ ถึงแปดสิบสตางค์ถึงแปดสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายกำไรที่เป็นราคาภายในสามปีนะครับสมมติว่ามันขึ้นไปที่ห้าสิบสตางค์ภายในภายในหนึ่งเดือนนี้นะครับเพื่อนๆเข้าสี่สิบสตางค์นะครับก็บวกอยู่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเพื่อนๆพึงพอใจ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็ขายออกเลยอย่างเงี้ยนะครับแค่หนึ่งเดือนแล้วก็ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ในส่วนของ การกะเก็งกำไรนะครับแต่ถ้าเป็นระยะยาวหน่อยนะครับภายใน หนึ่งถึงสาม ปีอย่างเงี้ยเป็นแบบแนว วี ไอ เชิงรุกก็รับปันผลไปในแต่ละปีนะครับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราลงทุนแบบสบายๆนะครับก็ถ้าผลตอบแทน ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คว้ากำไรส่วนต่างอีกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ สองถึงสาม ปีมันก็เกินนะครับปีหนึ่งก็ ปีปีหนึ่งถ้าเราเอามาถัวเฉลี่ยกันก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยก็หรูละนะครับ อันนี้คือตัวเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่าน ขอให้เพื่อนๆนะครับ มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะครับ ขอให้มีความสุขนำการลงทุนขอบคุณครับ